สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ อินดี้สไตล์พยากรณ์มาพบกับท่านนะคะ จะมาขอทำนายดวงแต่ละวัน แปด วันรวมทั้งพุธกลางคืนด้วย ว่าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง กรุณากดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันนะคะ เพราะดิฉันจะได้มีกำลังใจที่จะ มาทำคลิป ให้ท่าน ถ้าไม่มีกำลังใจดิฉันก็ ไม่มีกำลังใจอะค่ะ ถ้าติดต่ออยากจะติดต่อก็ติดต่อที่ เอ่อ เพจที่ดิฉันจะขึ้นเอาไว้ให้ ในคลิปนี้นะคะ หรือ ไลน์ ถ้า ตอบช้ากรุณาอย่ากังวล เพราะว่าดิฉันจะเป็นคน ทำหลายอย่างก็ไม่สามารถตอบทันทีได้ แล้วพบกันนะคะ อ่า เป็นวันเสาร์ก่อนเลยนะ มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ดิฉันจะดูคลิปแบบ แนวแปลกๆนะคะ แนวขวางขวาง หมายถึง การตั้งของภาพจะเป็นแนวของขวาง ก็ สาระสำคัญมันคือการทำนายมากกว่า ขอให้ไพ่ออกมาดีนะ คุณวันเสาร์ไหมคุณคุณมีความรู้สึกว่า คุณติดอยู่กับที่ แล้วก็ เอ่อ อยากจะออกไปผจญภัย ครั้งใหม่ ให้คุณทำเลยค่ะ คุณออกไปผจญภัยครั้งใหม่เลย โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ หรือรู้ บ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เรียนไปทำไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการเรียน การเดินทาง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การ ทำอะไรที่หลุดออกจากกรอบเดิมๆ คุณค่อนข้างจะคิดมาก แล้วก็ ไม่ บางทีคุณก็รู้สึกหมดแรงอะนะ อันนี้พอคิดมากหมดแรงคุณก็ อยากจะขยับตัว พอขยับตัวแล้วเนี่ย ท่านก็จะรู้สึกว่า มันจะมีพลังงานเพิ่มขึ้น ลอง ขยับตัว exercise กระโดดโลดเต้นขึ้นมาเพื่อให้เหนื่อย เพื่อให้มีเหงื่อออก คุณจะสดชื่น แล้วคุณก็ไปอาบน้ำ คุณจะรู้สึกสดชื่นขึ้น มันจะมีพลังกายพลังใจเพิ่มขึ้นนะคะ เปิดต่อนะคะ บางคนอาจจะกำลังที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ก็ดีมากๆเลย ระวังเรื่องสายตา สายตาอาจจะพร่ามัวในช่วงนี้ หรือพลังความคิด ที่ เราอย่าปล่อยให้ความคิดลบมาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของชีวิตเรา เราเปลี่ยนชีวิตได้ เราเปลี่ยนความคิดได้ เพราะฉะนั้น ฟึบ ออกมาแล้ว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สู้ สู้แล้วดี เป็นไพ่ที่มีพละกำลัง ที่ดีมาก บางคนอาจจะได้ไปเรียนเมืองนอกจริงๆแหละ หรือทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกเดินทางอยู่ตลอดเวลา มันเป็นไพ่ที่สู้แล้วชนะ ต้องสู้แหละ ต้องฮึด ไพ่มันก็บอกพูดเรื่องเดิมเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณต้องฮึด คุณต้องสู้ และมันเกี่ยวกับการเดินทาง เพราะฉะนั้นการเดินทางดี เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยน เปลี่ยนเด็กของไพ่ ดูสิว่า จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวฉันจะดูไพ่ออราเคิลนะคะ หรือเป็นการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งเดิมก็ได้ อย่างเช่น คุณทำ ยกตัวอย่างนะ คุณเป็นพนักงานเสิร์ฟ ปกติคุณก็จะเดินเสิร์ฟปกติใช่ไหม อันนี้คุณก็จะเดินแบบนางแบบลีลาหมุนแบบ <coughs> full round <coughs> full turn มาเสิร์ฟ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับ ลูกค้า ไม่สำคัญเท่า สร้างความแปลกใหม่ให้กับเจ้าของร้าน ซึ่งถ้าดีก็ดีไปเลย ถ้าไม่ดีก็ <coughs> ขอประทานโทษค่ะ แต่ทำอะไรที่มันแปลกใหม่เถอะ จะ ฉีกไปเลยหรือว่าจะต่อเติมจากสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อะ แหกออกไปเลย อ่า เออ คุณจะ เดินทางยังไงคุณก็เดินทางอยู่ดีคุณอาจจะมีเพื่อนร่วมเดินทางอยู่ดีแล้วคุณก็จะสนุกสนานกับการเดินทาง เดินทางในที่นี้ไม่ได้แปลว่านั่งเครื่องบินแต่เป็นการเดินทางชีวิต ครั้งใหม่ คุณจะสนุกสนานกับการเดินทางในครั้งใหม่ของคุณ ไพ่มันเล่าเรื่องเดิมเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันก็จะขอ เปิดไพ่ ที่จะอวยพรคุณนะคะ เพราะดิฉันเป็นคนชอบเงิน ก็อยากจะเปิดไพ่ว่า แล้วเงินล่ะ เป็นยังไงบ้าง คุณก็ยังเหงาอยู่นะ หลุดออกจากความเหงาได้แล้ว อย่าปล่อยตัวเคว้งคว้าง แต่คุณก็จะมีความสุข มันล้อกับอันนี้ก็คือมีเพื่อนร่วมทางล่ะ คุณจะมีเพื่อนร่วมทางที่เดินไปพร้อมกับคุณและมีความสุข เพราะฉะนั้นวันเสาร์เน้นย้ำ ทำสิ่งใหม่ออกเดินทางออกท่องเที่ยวเปลี่ยนตัวเอง แล้วคุณจะได้ดี ในเดือนประมาณมีนาคมบวกลบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ